สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผม 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน นาทีนี้ต้องมาดูวลีเด็ดที่โคตรติดหูของนักรบชุดดำ ทหารพรานไทย คือนี่เลยครับ รบเร็ว ชนะเร็ว ถอนตัวเร็ว โอ้โห ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้ว นี่ไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะครับ แต่มันคือ DNA ที่ถูกฝังเข้าไปในการฝึกภาคสนามของชุดปฏิบัติการทุกชุด การฝึกที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่มาวิ่งเล่นยิงปืน แต่คือการเตรียมหัวใจให้พร้อมก่อนลงสนามจริง ทุกภารกิจที่พวกเขาได้รับ คือการบีบให้กำลังพลเข้าใจหน้าที่ตัวเองอย่างทะลุปรุโปร่ง จำไว้เลยนะครับ ในสนามจริง ไม่มีเวลาให้ลังเล ไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่อยคิด ทุกคนต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ได้ในทุกบทบาท เพราะอะไรครับ เพราะในสนามจริงไม่มีคำว่าซ้อม แต่ทุกหยาดเหงื่อที่ไหลริน ทุกการเคลื่อนไหวที่เฉียบขาด คือการสร้างความมั่นคงให้กับแผ่นดินไทยของเราทุกคน นี่คือสิ่งที่ทหารพรานทำเพื่อพวกเราทุกคน โคตรสุดยอด โคตรมัน อยากให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงนี้ได้เห็นความทุ่มเทของพวกเขา คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับคำว่า รบเร็ว ชนะเร็ว ถอนตัวเร็ว อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารพรานของเรา และกดติดตาม 28HB NEWS ไว้เลยนะครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ